ปฏิบัติการลับจับเสือเวีย
คราวนี้เสือเวียมันไม่รอดแน่ เข้าไปจับมันอย่าให้มันรู้ตัว
ครับท่าน เข้าไปจับมันอย่าให้มันรู้ตัว
มันน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะ15 ปีที่ผ่านมา ข้าตามจับเองมาโดยตลอดไอ้เสือเวีย วันนี้เองหนีไม่รอดแน่ ยอมไม่จับก็โดยดี
ไม่เจอกันนานเลยนะ ท่านสารวัตร
นั่นใครอ่ะ
<laughs> ทำเป็นจำเพื่อนเก่าคนนี้ไม่ได้ข้าเสือเวียโจรที่ท่านตามล่ามาตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมายังไงล่ะทำมาเป็นลืม
ข้าไม่ได้ลืมเว้ย แต่ว่าหน้าตาแบบเนี้ยมันคือเสือเวียเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนี่หว่า
เอ็งคิดจะมาหลอกสารวัตรได้หรือวะเอ็งคิดว่าสารวัตรโง่เหรอ
ข้าไม่ได้หลอกข้าเสือเวียตัวจริงเสียงจริงว่าแต่ท่านสารวัตรเถอะแก่ลงไปเยอะเลยนะ <laughs>
ใส่เยาะเย้ยถากถางแบบนี้ ไอ้เสือเวียชัดๆแต่ทำไม หน้าไม่เปลี่ยนเลยวะ
ผมว่า เราต้องเรียกกำลังเสริมดีกว่าครับท่าน
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ดิฉันเอง ดีเอ็นเอตรงกัน100%เสือเวียตัวจริงเลยค่ะท่านสารวัตร
ฮะ ไปทำโบท็อกที่ไหนมา
เปล่า ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย
บอกมาเลยทำไมหน้าเด็ก เฮ้ยใจเย็นก่อนเสือใจเย็นก่อน
ตกใจอะไรกัน ข้าก็แค่กินนี่บูมดีเน็กซ์
ระวังระเบิด
ไม่ต้องกลัว กินได้
อยากกินมั้งอ่ะซื้อที่ไหนหรอ
ซื้อได้ที่ตัวแทน The Icon Group ทั่วประเทศ
บูม ดีเน็กซ์ สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท The Icon Group